เทศบาลตำบลหนองพอกขอเสนอผลการปฏิบัติงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดังนี้ 1. ด้านการวางแผน มีการวางแผนงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลตำบลหนองพอก ครอบคลุมในพื้นที่ตำบลหนองพอกและตำบลรอบเมือง 10 หมู่บ้าน เช่น การวางแผนป้องกันอัคคีภัย แผนอุบัติเหตุทางถนน
ดีองค์ใหญ่ภู
และแผนภัยแล้ง
เขาเขียว roiet นั้นเพียงหนึ่งเดียว มีแหล่งท่องเที่ยวศูนย์วัฒนธรรม สายทานน้ำตกภูคำโบกผาธรรมภควัง nongphok แหล่งแผ่นดินธรรมสมญานามหนึ่งไม่เป็นสอง ดินแดนน่าอยู่
มีการซักซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นประจำทุกปี เพื่อเตรียมความพร้อมในการออกระงับเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกวินาที
น้ำตกลงหิน ได้ยินมันดังเสียงกลองคำบาสวยดังปรางทองที่ลือกองไปทั่ว โลกา เจ้าปู่แสนฟ้า ลอยมาช่วยสิงสถิต ท่านช่วยเนรมิตสมดังใจปรารถนา ไหว้วอนบนบานอธิษฐานให้คำสัญญา หลวงพ่อปู่เจ้าแสนฟ้า ช่วยนำพา คุ้มครองป้องภัย
2. ด้านการบริหารจัดการและการดำเนินงาน
ภูเขา
เทศบาลตำบลหนองพอกได้จัดตั้งศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนขึ้น
สุด
โดยแบ่งเป็นฝ่ายดังนี้
คืนไหน เดือนแจ่ม
ฝ่ายอำนวยการมีนายวินัยดวงจำ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองพอก เป็นผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน นายสวนสนธิรักษ์ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองพอก เป็นรองผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หัวหน้ากอง ฝ่าย งาน พนักงานเทศบาล เป็นกรรมการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน นายสุรสิทธิ์ภูกุดแก้ว ปลัดเทศบาล เป็นเลขานุการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน นายพัฒนพงษ์กำหอม หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล เป็นผู้ช่วยเลขานุการ ศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
ลอยมาช่วย
มีหน้าที่อำนวยการควบคุม สั่งการ ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องนั่งปรารถนา ไหว้วอนบนบานอธิษฐานให้คำสัญญา หลวงพ่อปู่เจ้าแสนฟ้า ช่วยนำพาคุ้มครองป้อง ภัย
ฝ่ายปฏิบัติการมีการแต่งตั้งพนักงานเทศบาลสามัญ ลูกจ้างประจำ พนักงานจ้าง รับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยดังนี้ 1. จัดตั้งอาสาสมัครกู้ภัยจำนวน 14 นาย ชุดกู้ชีพจำนวน 9 นาย 2. มีระบบแจ้งเตือนภัยที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบคือสามารถแจ้งเหตุได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 3. จัดเก็บข้อมูลพื้นฐานเพื่อการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 4. เทศบาลตำบลหนองพอกตั้งงบประมาณสำหรับบรรเทาสาธารณภัย 3. ด้านวัสดุอุปกรณ์ เทศบาลตำบลหนองพอกมีวัสดุอุปกรณ์พื้นฐานในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดังนี้ 1. รถยนต์บรรทุกน้ำอเนกประสงค์ขนาด 12,000 ลิตร จำนวน 1 คัน 2. รถยนต์บรรทุกน้ำอเนกประสงค์ขนาด 6,000 ลิตร จำนวน 1 คัน 3. รถยนต์ดับเพลิงจำนวน 2 คัน 4. อุปกรณ์กู้ชีพจำนวน 1 ชุด 5. รถตรวจการจำนวน 1 คัน 6. รถยนต์กู้ชีพจำนวน 1 คัน และงานอื่นๆที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมอบหมาย คือการทำความสะอาดตลาดสดเทศบาล และทำความสะอาดถนนในเขตพื้นที่รับผิดชอบเป็นประจำทุกเดือน
มีผู้แทนเขตของเราดูแลท้องถิ่นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นทั้งธานินสุขสันต์ทั่วกัน เทศบาลก็คือเรานี่ช่วยสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญรวมประสานคอยร่วมมือ